ช่วงที่แย่ที่สุดและยากที่สุด มดผู้โชคร้ายสองตัว ตกลงไปในแก้ว มันต่างตื่นตระหนก เดินวกไปวนมาเพื่อหาทางออกจากแก้วใบนั้น และครู่ต่อมา มันก็รู้ว่าที่ก้นแก้วไม่มีรูที่มันจะลอดออกไปได้ มันทั้งสองพากันมองไปที่ปากแก้ว นั่นคือประตูสู่อิสรภาพ มดตัวหนึ่งเอ่ยขึ้น แต่พอมันเริ่มไต่ขึ้นปากแก้วไม่กี่ก้าว มันก็ตกลงมาเพราะความมันวาวของแก้ว พวกมันคลำตูดตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นฮึดสู้อีกครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า จนถึงครั้งนี้ มันปีนขึ้นไปจนเกือบถึงปากแก้ว แต่เพราะความโค้งมนของแก้ว ทำให้มันทั้งสองตกลงมากระทบก้นแก้วอีกครั้ง และเป็นครั้งที่ตกลงมาเจ็บที่สุด มันทั้งสองหยุดพักเพื่อให้หายเจ็บปวด จากนั้นมดตัวหนึ่งก็เอ่ยขึ้นว่า